ถ้าทุกครั้งที่คุณจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาล นอกจากจะกังวลกับอาการเจ็บป่วยแล้ว ยังต้องมานั่งกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล ถ้าไม่มีประกันสุขภาพติดตัว ต้องจ่ายค่ารักษาแพงไหม หรือถ้ามีประกันสุขภาพอยู่แล้ว แต่กลัวว่าความคุ้มครองจะไม่เพียงพอกับค่ารักษา จากที่อาการทรงๆอยู่ ก็อาจทรุดได้ เปลี่ยนความ worry เป็นความ happy ดีกว่าครับ กับ AIA Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้ม เหมาค่ารักษาให้ตามจริงสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท ต่อรอบปีกรมธรรม์กรณีเป็นผู้ป่วยใน รับความคุ้มครองสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท ค่าห้องสูงสุด เก้าพัน บาทต่อวัน สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือถ้าต้องเข้า ไอ ซี ยู ก็เหมาจ่ายตามจริง ค่าบริการทางการแพทย์ ค่าบริการทางการพยาบาล ค่าบริการรถพยาบาล ก็เหมาเหมาจ่ายให้ตามจริงครับ กรณีไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน เช่น เข้ารับการผ่าตัดเล็ก ล้างไต ใช้รังสี ทำคีโม เกิดอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือมีนัดติดตามอาการ ทั้งหมดนี้ AIA Health Happy ก็เหมาจ่ายตามจริงให้อีกด้วย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยนอก ก็เหมาจ่ายตามจริงให้สูงสุด สองพัน บาทต่อครั้ง เบิ้ล AIA Health Happy เราเบิ้ลความคุ้มครองให้คุณเป็น สอง เท่า เมื่อตรวจพบและยืนยันเป็นครั้งแรกว่าเป็นโรคร้ายแรง เบิ้ลความคุ้มครองให้จากสูงสุด ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นสูงสุด ห้าสิบ ล้านบาท และต่อเนื่องรวมเป็น สี่ ปีกรมธรรม์ยกตัวอย่างเช่น นาย A ทำ AIA Health Happy ความคุ้มครอง ยี่สิบห้า ล้านบาท ต่อมานาย A ได้รับการวินิจฉัยและยืนยันเป็นครั้งแรกว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลาม ทาง เอ ไอ เอ จึงเบิ้ลความคุ้มครองให้เป็น สอง เท่า จากสูงสุด ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นสูงสุด ห้าสิบ ล้านบาทในปีแรก และยังคงได้รับต่อเนื่องไปอีก สาม ปี รวมเป็น สี่ ปีกรมธรรม์และมากกว่านั้น ความคุ้มครองที่เบิ้ลยังนำมาช่วยชดเชยค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินผลประโยชน์สูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์โดย เอ ไอ เอ ช่วยจ่ายคืนย้อนหลังให้ เฉพาะส่วนที่มีความคุ้มครอง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำทุนประกันไว้ที่ หนึ่ง ล้านบาท ต่อมาป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง ต้องจ่ายค่ารักษาไป หนึ่งล้านสองแสนบาท และภายในปีกรมธรรม์นั้น คุณป่วยเป็นโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งระยะลุกลาม คุณจะได้เบิ้ลความคุ้มครองจากสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท เป็นสูงสุด สอง ล้านบาท ในปีกรมธรรม์ที่ตรวจพบเจอโรคร้ายแรง และยังได้รับเงินชดเชยสำหรับค่ารักษาพยาบาล ภายใต้ความคุ้มครองที่เคยส่งเคลม ในการรักษาโรคเนื้องอกในสมอง สองแสน บาทก่อนหน้านี้คืนอีกด้วย โดยโรคร้ายแรงที่ได้สิทธิ์เบิ้ลความคุ้มครองมี หก โรคด้วยกัน ดังนี้ คุ้ม AIA Health Happy ให้คุณคุ้มกับส่วนลดค่าเบี้ยประกันสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เอ ไอ เอ Vitality และที่พิเศษสุดๆ หากคุณเป็นลูกค้า AIA Health Happy แผน สิบห้า ล้านบาท และ ยี่สิบห้า ล้านบาท สบายใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จากบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล โดย Medix ที่พร้อมให้คำปรึกษาทางการแพทย์ และดูแลคุณตลอดการรักษาจากทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก AIA Health Happy มีความคุ้มครองให้เลือกถึง สี่ แผน ตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาท ไปจนถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท โดยในแผน ยี่สิบห้า ล้านบาท จะได้รับความคุ้มครอง โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้น ซึ่งให้ค่ารักษาพยาบาล สองพัน บาทต่อครั้ง สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ ค่าเบี้ยก็เบาๆ ไม่แพงอย่างที่คิด เช่น หากเป็นเพศชายอายุ สามสิบห้า ปี เลือกแผนที่ สี่ ความคุ้มครอง ยี่สิบห้า ล้านบาท ก็จ่ายค่าเบี้ยเพียงเดือนละ สามพันสี่ร้อยสอง บาทเท่านั้น และยังทำได้ตั้งแต่อายุ หก ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปีเลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ จากนี้ไปเมื่อไหร่ที่คุณต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย happy ได้เต็มที่ เปลี่ยนความ worry เป็นความ happy AIA Health Happy เหมา เบิ้ล คุ้ม สมัครง่ายๆ ผ่านตัวแทน เอ ไอ เอ หรือคลิก เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช